เรามามองดู เหล่าหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่มีดวงจิตดวงวิญญาณนั้น ที่ยังคล้องอยู่ในวัฏสงสาร นั่นก็คือการยังมีมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ในภพต่างๆ ภพแล้วภพเล่าอยู่นี่ ก็ด้วยเหตุมาจาก การติดกับดัก กับดักของจิต ของหมู่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะ ก็คือกิเลส กิเลสมันเป็นกับดัก ที่ดักจิต ของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ให้คล้อง ให้คา ให้ติดอยู่ในวัฏสงสาร แล้วก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด อยู่ล่ำไป หาที่จะรอดพ้นจากกับดักนี้ได้ เนี่ย ท่านผู้รู้ ท่านจึงหาวิธีการ ที่จะให้รอดพ้นออกจากกับดัก ของกิเลสนี้ เพื่อที่จะหนีออกจากวัฏสงสาร ที่จะ ไม่ให้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ท่านจึง หาวิธีการ ในการที่จะให้รอดออกจากกับดักของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนี้ได้ กิเลส ถ้าเรามุมมอง เอาต้นขั้วรากเหง้าใหญ่ๆของมันก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลง อันนี้นะ คือรากเหง้าคือมูลเหตุของกิเลสโดยตรง ที่เป็นกับดักใหญ่เลย ที่ดักจิตใจของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะมนุษย์ไม่ว่าจะเรา ให้คล้องขาให้ไปติดกับดักมัน ท่านผู้รู้ จึงพยายาม ที่จะกำจัด แต่ถ้าบอกว่าให้ไปกำจัด กับดักนั้นหรือ ถ้าเราไปกำจัดกับดักคือกิเลสนั้น พอกำจัด กับดักอันนี้ได้ปุ๊บ เดี๋ยวอันใหม่มันก็โผล่ขึ้นมากิเลสมันก็สร้างขึ้นมาใหม่อีก มันก็สร้างกับดักขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม ท่านผู้รู้จึงหันกลับมา กำจัด ที่ ตัวตนของตน คืออัตตามากำจัดอัตตาตัวตน ให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนหมดสิ้นไป มันก็เลยรอดพ้นจากกับดัก แห่งบ่วงมาร บ่วงของกิเลสนั้นได้ เราลองเปรียบเทียบดูนะ อย่างเช่นพวกดาง พวกแหพวกอวน อันนั้นคือกับดักปลา กับดักสัตว์ในน้ำ ที่เป็นพวกปลา กุ้งหอยปูปลานะ ถ้าเป็นดางหรืออวนใหญ่ๆตาใหญ่ๆมันก็ดักเอาสัตว์น้ำคือปลาตัวใหญ่ๆได้ ปลาตัวใหญ่ ก็ไปติดกับดักที่มันมี ที่มันเป็นอวนหรือเป็นดางนั้นตามันใหญ่ ตามันใหญ่แต่สัตว์ใหญ่คือปลาตัวใหญ่ก็ไปติดได้ ก็ไปติดได้ ไปติดกับดักได้ แต่ถ้าปลาตัวเล็กลงมา ถ้าดางมันใหญ่ อวนมันใหญ่ตามันใหญ่ มันก็รอดไปได้ แต่ถึงถ้าว่าถ้ารอดไปได้ ไอ้คนดักปลานี่มันก็มีหัวสมองเหมือนกัน มันก็ทำดางที่ตามันเล็กๆหรือทำแห ที่ตามันเล็กลง ทำให้ปลามืดแม้แต่ตัวเล็ก มันก็ไปติด ดางติดแหนั่นได้ ทีนี้ดางหรือแห พวกเหล่านี้มันไม่ใช่มีตาเดียว โอ้โหมันมีหลายตายากที่จะลอดออกไปได้ ถ้าตัวใหญ่ ไปลอด ดางนั้นไปลอดตาของดางของแหนะปุ๊บ ถ้าตัวมันใหญ่เกินก็ไปติดไม่ลอดรูไหน มันก็ติด มันก็ติดด่างติดแหนั้นเนี่ย จะไปลอดรูไหนตาไหนก็ติดได้ แต่ถ้าตัวใดตัวมันเล็กกว่า รูหรือตาของ แหของด่างนั้นมันก็รอดไปได้ แต่พวกนี้ก็ต้องทำกับดักให้ ด่างนั้นมีตามันเล็กลงรูมันเล็กลง เอาเพื่อที่จับเอาปลาพวกนี้ ให้ได้นะ เขาก็ต้องมีสมองมีกลวิธีในการที่จะทำด่างให้ตามันเล็กลงให้รูมันเล็กลง แม้ปลานั้นยังมีตัวมันเป็นตัวถึงจะเล็กขนาดไหน เขาก็ทำรูของด่างหรือแหนั้นให้เล็กลงอันนั้นนะ ขนาดปลาซิว ตัวเล็กๆกุ้งตัวน้อยๆเขาก็ทำด่างรูเล็กๆน้อยๆกลายมาเป็นสวิงเห็นไหม ก็ไปซ่อนเอาไปดักเอามันก็ได้กุ้งกับปลาซิวนั้นได้เห็นไหม แม้มันจะเล็กขนาดไหนมันก็ยังไปทำด่างรูเล็กๆจนไม่มี ที่จะรอดไปได้เลยนี่ นั่นแหละเดี๋ยวยิ่งปลาตัวใหญ่ก็ยิ่งติด ปลาตัวเล็กมันยัง ติดเพราะ คนมันมีมันสมองในการที่จะ ทำด่างหรือแหนั้นให้รูเล็กลงเล็กลงจนแทบจะไม่มีรูที่จะไปดักเอา กิเลสก็เหมือนกัน ไม่ว่าจากความโลภความโกรธความหลง มันก็ดักเอาจิตนี่นะ มาเป็นอาหาร ก็เหมือนกับคนหาปลาเขาก็ดักเอาปลานั่นแหละมาเป็นอาหาร เขาก็เอาดางเอาแหไปดัก กิเลส มันก็ทำกับดักมันขึ้นมา ทั้งรูใหญ่ทั้งรูเล็ก รูใหญ่หน่อยมันก็ดักเอา เช่นความโลภดักเอา ถ้า ทีนี้ ไอ้ที่ด่างเล็กๆของความโลภนะ ความพอใจความยินดี เหล่านี้ ความสุขใจเหล่านี้ ความอยากมีอยากเป็นเหล่านี้ ทำมันเล็กลง มันก็ทำด่างเล็กลงทำรูเล็กลง ทำตามันเล็กลง กิเลสนี่มันฉลาด มันพยายามทำกับดักของมันเพื่อที่จะดักจิตของหมู่สัตว์นี้ให้ติดให้คล้องให้คาจนได้ ไม่ว่าจะ จิตนั้น จะมีอัตตา มากอัตตาใหญ่ขนาดไหนหรือจิตนั้นจะมีอัตตาน้อยนิดเดียวมันก็พยายามดักเอาจนได้ ผู้รู้ ท่านรู้ว่าไปกำจัดด่างมันก็ ทำด่างขึ้นมาใหม่เพื่อ คือมันสร้างกับดักขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะดักจิต ของหมู่สัตว์นี้ให้ได้ ของเรานี้ให้ได้นั่น ทีนี้ท่านจึงหันมากำจัดอัตตาตัวตนของเรา ถ้ากำจัดอัตตาตัวตนของเราจากที่มันมากมันใหญ่ ถ้ามันมากมันใหญ่จริงมันก็ไปติดเอากิเลสที่มันเป็นตัวใหญ่เช่นความโลภความโกรธความหลง ถ้าเราทำมันเล็กลง เรากำจัดอัตตาตัวตนเราเล็กลง ความโลภความโกรธความหลงมันก็จะเบาบางลง พอมันเบาบางลงคือตามัน ทีนี้มันก็จะทำตาให้เล็กลงทำรูให้เล็กลง จิตก็จะต้องไปคล้องคาอยู่ในนั้นคือคล้องคาความพึงพอใจความยินดีความยินร้าย ในความโลภความโกรธนี่นะ ในความหลงในความเห็นผิดนี่นะ มันก็จะไปดักเอานั่นนะ ดังนั้นแล้วเมื่อเรามากำจัดที่ตัวตนของเราให้มันเล็กลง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  จนหมดสิ้นไป ท่านผู้รู้ทั้งหลายกำจัดอัตตาตัวตนของตนให้หมดสิ้นไป พออัตตาตัวตนไม่มีแล้ว มันก็ไม่มีอะไรที่จะไปติด กับดัก ของกิเลสนั้นได้เลย ไม่ว่าจะกิเลสมันจะทำรูเล็กขนาดไหนหรือไม่มีรูมันก็ไม่มีตัวเราไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาตัวตนที่จะไปติดด่างแห่งกิเลสนั้นได้ที่จะไปติดด่างแห่งกิเลสนั้นได้ ส่วนมากที่ไปติด ด่างกับดัก ของกิเลสนั้นก็คืออัตตาตัวตน ยิ่งอัตตาตัวตนใหญ่ก็ไปติดความโลภ ความอยากมีความอยากเป็น เนี่ยมันไปติดอยู่ตรงนั้นไปติดตาข่ายเขา ไปติดตาไปติดรู ที่เป็นกับดักของกิเลสนั่น อัตตาตัวตนใหญ่ก็ไปติดกับดักแห่งความโกรธ ก็ไปติดรูติดด่างที่ใหญ่ขึ้น ความหลงก็เหมือนกัน ความหลงคือความเห็นผิดความไม่เข้าใจจริงในสัจธรรมตามความเป็นจริง ความเห็นผิดออกจากธรรม คือความไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงนั้น มันก็ไปติดคาเลย ดังนั้นแล้ว เราจึงหันมากำจัดตัวตนของเรา ไม่ให้ มีตัวตนของเราเข้าไป มีไปเป็น ในสิ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลที่เป็นสภาวะธรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปภายนอกที่มองเห็นก็ดีมองไม่เห็นก็ดี เขาก็เป็นเพียงสภาวะธรรมของเขา เป็นเพียงสภาวะธรรมของเขา เขาก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน ใดๆเลย แต่ถ้าอัตตาตัวตนเรามันใหญ่ มันมาก มันจะเข้าไปติด คือไปหลงติด เข้าไปหลงติดในกับดักนั้นว่า รูปนั้นสภาวะธรรมนั้น มันเป็นของเรา มันเป็นของเรา พอไปหลงติดในสภาวะธรรมนั้นมันเป็นของเรา มันก็ติดกับดักเลย ติดกับดักของกิเลส พอไปติดกับดักของกิเลสว่าอันนั้นมันเป็นของเรา อันนี้มันเป็นของเรา พอมันไม่ได้ดั่งใจเรา เราก็เกิดความไม่พึงพอใจ พอมันได้ดั่งใจเรา เราก็พึงพอใจยินดีกับมัน มีความสุขกับมัน ไม่ได้ดั่งใจเรา ก็ไปยินร้ายกับมัน ไม่พึงพอใจกับมัน นั่นพอมันไปหลงติดแล้วมันก็ไปยึดเลย มันก็ทำให้เกิด ไปหลงตาม ว่าสิ่งนั้น เอาสิ่งนั้น ยึดสิ่งนั้นเป็นของเราขึ้นมาทันที เพราะมันมีตัวเราอยู่นั่นเอง แต่พอเราเข้าใจว่าสภาวะธรรมทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันเป็นสัจธรรมตามความเป็นจริงของมันที่มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนและมันก็ไม่ใช่ของเรา มันมีแต่เพียงสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไปโดยธรรมชาติของมัน มันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็ไม่ไปติดกับดักนั้นนะ มันก็จะเบาบางลงมา ก็มันเหลือจะติดกับดักภายในก็คือกายของเรา ว่ากายของเรานี่มันเป็นของเรา เราก็มากำจัดที่ตัวตนของเราออกว่ากายนี้มันก็ไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดโดยกรรม ตกแต่งมันมาประกอบให้มันมีรูปธาตุขึ้นมาคือรูปขันธ์นี้ขึ้นมา แต่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องแปรปรวนและดับไปโดยธรรมชาติของมันกายนี้ถ้าเราว่าเป็นของเราเราถามมันเป็นของเราไหมมันก็ไม่เป็นของเรา มันก็ไม่ตอบเรามีแต่เรานั่นแหละไปยัดเยียดเอาว่ามันเป็นของของเรา ถ้าเราเข้าใจในลักษณะอย่างนี้ อัตตาตัวตนเราก็เบาบางลง มันก็จะเหลืออยู่แต่สภาวะจิตคือสภาวะธรรมที่จิตคืออารมณ์ของจิตความพึงพอใจไม่พึงพอใจความรักความชังความโลภความโกรธความหลงก็เหลืออยู่ในจิต เราก็มากำจัดที่อัตตาตัวตนของเราอีก อารมณ์ของจิตต่างๆทั้งพึงพอใจไม่พึงพอใจความรักความใคร่ความโลภความโกรธความหลงความเกลียดความชังนั้น มันก็เป็นเพียงสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไป เราจะไปยัดเยียดออกมาเป็นของเราหรือผลักไสออกไปไม่ให้มันมาเป็นของเราก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นไม่ว่าสุขว่าทุกข์ว่าสิ่งใดมันก็เกิดขึ้นแปรปรวนและดับไปโดยธรรมชาติของเขาเป็นเช่นนั้น เรากำจัดตัวตนของเราออกจากอารมณ์ของจิตเรากำจัดอัตตาตัวตนของเราออกจากรูปธาตุรูปขันธ์ของเรา เรากำจัดอัตตาตัวตนของเราออกจาก สภาวะธรรม ที่อยู่ภายนอกทั้งหมดทั้งหลายทั้งหมดแล้วกำจัดมันออกไปให้ได้ ไม่ให้มีตัวเราเข้าไปเป็นเจ้าเป็นของในสิ่งพวกนั้น พอกำจัดอัตตาตัวตนมันเราออกมาได้อัตตาตัวตนของเราก็จะเบาบางลงเบาบางลงเบาบางลง จนหมดสิ้นไปพอมันหมดสิ้นไปไอ้สิ่งที่พวกนั้นนะ ที่เป็นกับดักนั้นนะ ที่มาทำให้เกิดกับดักอันใหญ่คือโลภโกรธหลงขึ้นมามันก็ไม่สามารถที่จะ มาดักจิตของเรานั้นได้ เพราะจิตของเรามันได้สลายหายสิ้นไปไม่มีตัวเราของเราแล้วนี่ เราก็จะรอดพ้นออกจาก กับดักแห่ง มารบ่วงแห่งมาร คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้ ข้อสำคัญเราไม่กำจัดตัวเราออกไปเพราะเรายังเสียดายตัวเรา เพราะตัวเรายังคิดว่าเราเป็นเราอยู่ ทั้งๆที่ทุกอย่างที่มัน กำเนิดเกิดขึ้นมานี้มันเป็นเพียงสภาวะแห่งธรรมธาตุธรรมขันธ์ เป็นสภาวะแห่งธรรมชาติของเขาไม่ว่าแต่สิ่งที่ถูกรู้ก็ดีสิ่งที่ไปรู้ก็ดีคือจิตรู้นี่ ก็เป็นเพียงสภาวะธรรมชาติแล้วก็เป็นเพียงสภาวะธรรมธาตุเพียงธาตุรู้แค่นั้นเอง จิตที่เข้าไปรู้เห็นแจ้งนั้นก็เพียงเป็นเพียงสภาวะอย่างแห่งความรู้ที่เข้าไปรู้ไปเห็นแจ้งแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่มีเราเข้าไปรู้ไปเห็นแจ้งนั้น แต่เราก็ไปหลงรู้ว่าเราเป็นผู้รู้ผู้เห็น ผู้เข้าใจ ผู้รู้ผู้เห็นแจ้งนั่นเอง นี่คือความเห็นผิดอีกอันหนึ่งเพราะอัตตาตัวตนของเรามันยังมีอยู่ถึงมันจะน้อยนิดเดียว ถ้ามันยังมีอัตตาตัวตนอยู่แม้จะน้อยนิดเดียว กับดักของมันที่สร้างขึ้นมาคืออวิชชาคือความไม่รู้แจ้งเห็นจริงมันก็ดักเอาจิตของเราอยู่ทันทีทึบ พอมันดักไว้อยู่นี่มันก็ยังมีภพชาติที่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกนั่นเอง คือมันก็ยังคล้องคาอยู่ในวัฏสงสารอยู่นั่นเอง มันก็ยังคล้องคาอยู่ในวัฏสงสารอยู่เอง ดังนั้นแล้วเราจึงหันกลับมาพยายาม มองเข้ามาที่ตัวเรามองเข้ามาที่จิตเรา มองดูว่าจิตของเราไปคล้องไปคาอยู่ในรูปภายนอกหรือรูปขันธ์คือกายของเรานี้อยู่ไหม มันมีเราเข้าไปในรูปภายนอกหรือสภาวะธรรมภายนอกหรือรูปขันธ์คือกายของเรานี้อยู่ไหม เราค่อยๆกำจัดมันออกไป แล้วมองดูว่ามันไม่มีเราเข้าไปอยู่ในอารมณ์ของจิตถ้าที่มันมีความโลภความโกรธความหลงมีความยินดียินร้ายพึงพอใจไม่พึงพอใจมีสุขมีทุกข์อะไรอยู่นั่นมันยังมีเราเข้าไปเป็นเจ้าเป็นของอยู่ไหม พยายามสังเกตดูจิตของเราถ้ามันยังมีว่าอันนั้นของกูอันนี้ของกูอันนี้สุขนี่ก็ของกูทุกข์นี่ไม่ใช่ของกูมันเกิดขึ้นมาทำไมกูไม่อยากได้อันนี้ยินดี มันเกิดขึ้นมันมีกูยินดีไหมยินร้ายเกิดขึ้นมันมีกูยินร้ายอยู่ไหม พอใจเกิดขึ้นมันมีกูพอใจเกิดขึ้นอยู่ไหมกูรู้เกิดขึ้นมันมีกูรู้อยู่ไหม ไอ้สิ่งที่รู้เกิดขึ้นมันยังมีกูเป็นผู้รู้อยู่ไหม พยายามดูมันเห็นมันแล้วก็จับกำจัดอัตตาตัวตนนี่มันออกไป อย่าให้มันมีอัตตาตัวตนเข้าไปในการเป็นเจ้าเป็นของไม่ว่าจะโลภโกรธหลงไม่ว่าจะยินดียินร้าย ไม่ว่าจะพอใจไม่พอใจไม่ว่าจะสุขใจทุกข์ใจ ดีใจเสียใจหรืออารมณ์ใดๆทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นโดยสภาวะแห่งอารมณ์ธรรมอารมณ์จิตนั่น หรือมองเข้าไปที่รูปกายของเรารูปขันธ์ของเราว่ามันมีเราเข้าไป หลงว่ามันเป็นของเราอยู่ไหม หรือรูปกายหรือรูปขันธ์หรือสภาวะธรรมภายนอกอื่นใดนั้น มันยังมีเราเข้าไปหลงว่าเป็นของเราอยู่ไหม ให้เรา หันเข้ามาดูที่ตรงนี้ หันเข้ามาดูที่ตรงนี้ที่กายของที่จิตของเรานี้ ว่ามันมีตัวเรามีอัตตาตัวตนมีตัวเราเข้าไปข้องไปคาไปยึดไปติดมันอยู่ไหม ให้กำจัดมันอยู่ตรงนี้ออกไป พยายามเตือนพยายามสอนมันว่า แม้มันจะอะไรจะเกิดขึ้นในสภาวะธรรมใดๆ มันก็เป็นเพียงสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไปไม่มีเราเข้าไป ไม่ใช่ของเรา ไม่มีเราในนั้น เราไม่มีอยู่ในสิ่งนั้น แม้สภาวะธาตุรู้หรือจิตรู้ที่เป็นเพียงแค่รู้ ในสภาวะธรรมทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลทั้งภายนอกและภายในจิตคืออารมณ์ของจิตนี้ มันก็ไม่มีเราเข้าไปในสภาวะธรรมภายนอกและภายในนั้นแม้แต่ธาตุรู้หรือจิตรู้นี่ ให้เรามองให้เห็นในลักษณะอย่างนี้มองดูให้รู้ในลักษณะอย่างนี้ จนมันสิ้นอัตตาตัวตนของเราออกไปเราก็จะได้ไม่ติดกับดัก ของกิเลสทั้งหมดทั้งมวล เราก็จะรอดพ้นออกจากกับดักนี้ได้คือรอดพ้นออกจากวัฏสงสาร ที่มาเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้ทันที เราจึงควรหันกลับมา ดูที่ตัวเรา ว่ามันมีอัตตา อยู่ที่นี่ไหมเราอย่าหนีออกไปจากมัน ให้ดูมัน แล้วกำจัดมันออกไปซะ นี่แหละ มันจึงจะเป็นหนทางที่จะ หลุดพ้น ออกจากห่วงแห่งวัฏสงสาร ห่วงแห่งกับดักมาร นั้นได้ ขอให้ทุกคนทุกท่าน พยายามกำจัดอัตตาตัวตน ของตนให้หมดสิ้นไปอย่าให้มีในสิ่งใด เราก็จะได้พ้นออกจากบ่วงมาร เหล่านั้น ขอให้ทุกคนพ้นจากบ่วงมารเหล่านั้น โดยเร็วพลันกันทุกท่านทุกคน ขอเจริญในธรรม